ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน ไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ เสียงเพลงจากใจฉันจะกล่อมใจเธอ ในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตาย
สวยมาก
จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ
โอ้ my god อ้าวอย่าอัดวิดีโอนี่สวยมาก
อาจไม่เคยได้สัมผัส แต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จาก
ไปลูกไป
ว้าว
ทางนี้ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ไหว้นี่เหรอคะ
ว้าว สวยมาก สวย สวย5 กิโล แม่เพิ่งพี่